ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทางช่อง YouTube แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทางช่อง Facebook Fanpage ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องเอ่อผักหวานตัวผู้ผักหวานตัวเมียนะคะ ผักหวานมันไม่ได้ออกลูกทุกต้นนะคะ ก็ ถ้าของใครออกลูกก็แสดงว่าเป็นตัวเมียนะคะ ถ้าของใครไม่ออกลูกแบบว่าเป็นดอกแล้วก็บานไปเฉยๆก็คือแสดงว่ามันเป็นตัวผู้นะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าผักหวานตัวผู้เป็นยังไง ผักหวานตัวเมียเป็นยังไง แล้วก็ไม่สามารถที่จะแยกผักหวานตัวผู้ ผักหวานตัวเมีย ออกได้ด้วยการดูลักษณะภายนอกนะคะ หรือว่าจะดูใบดูอะไรดูไม่ได้เลยค่ะ ก็คือจะต้องดูตอนที่เขาออกลูกอย่างเดียวนะคะ ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่ก็ผักหวานมันก็จะเป็น เพศผู้โดยส่วนใหญ่นะคะ คือจะออกแต่ยอดเฉยๆนะคะ ออกแต่ยอด แต่ช่วงแรกที่ผักหวานก่อนที่มันจะ ออกยอดออกมาแบบนี้ก็คือเขาจะออกดอกออกมาก่อนนะคะ ถ้าต้นไหนเป็นตัวผู้ก็จะเป็นดอกแล้วก็บานแก่ไปเลย แต่ช่วงนั้นเราจะ เก็บดอกกินหรือเก็บขายนะคะ ต้องเก็บชุดรอบแรกออกก็คือรอบแรกก็คือจะออก เป็นดอกก่อนนะคะ ในแต่ละรอบของปี ก็คือจะออกเป็นเป็นดอกออกมาก่อนนะคะ แล้วถึงจะเราเก็บดอกออกหมดยอดถึงจะออกมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ลักษณะต้น ต้นของเขาจะแยกไม่ได้เลยค่ะว่าอันไหนเพศผู้เพศเมียก็คือจะดูแค่ตอนที่เขาออกดอก ใน รอบแรกของปี นะคะ อันนี้ก็คือหมดฤดู ดอกเขาไปแล้ว ช่วงดอกไอ้ผักหวานจะออกก็คือช่วง มกรากุมภานะคะ ก็คือ เป็นช่วงที่ออกรอบแรกๆของปีเลย ถ้าต้นไหนอายุได้ประมาณสัก สามถึงสี่ ปีเขาก็จะมีดอกออกมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูลักษณะดอก ค่ะ อันนี้คือต้นที่ ออกดอกแล้ว เป็นต้นตัวตัวตัวเมียนะคะ อันนี้ ออกดอกแล้วก็จะออกลูกนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น เหมือนมีลูกเล็กๆเกาะ เกาะอยู่ นี่นะคะ แต่ แต่ มีแต่ด้วยนะคะ ถ้าผักหวานใครออก ออก ออกลูกก็อย่าเพิ่งดีใจนะคะ เพราะว่าการที่ ผักหวาน ออกลูกเขาจะใช้พลังงาน เยอะมากนะคะ ใช้ธาตุอาหารต่างๆเยอะมากในการออกลูกนะคะ แล้วมันจะทำให้เขาต้นโทรมภายหลังเหมือนต้นนี้ เนี่ย เหมือน เหมือนมันกำลังจะตายเนี่ย สองต้นนี้ ถ้าของใครออกลูกก็คือต้อง บำรุงรักษาเขาให้ดีนะคะ เพราะว่าเขาใช้สารอาหารมากในการที่จะเลี้ยงลูก ของเขานะคะ นี่ค่ะ ต้นเขาก็จะโทรม โทรมเร็ว นะคะ ถ้าปล่อยให้เขาออกลูก ต้องใส่ปุ๋ยให้ครบ เพื่อไม่ให้ต้นมันโทรมหรือต้นมันตายนะคะ อันนี้ เพิ่งจะฟื้นขึ้นมานะคะ อันนี้ โทรมไปประมาณ สามสี่ ปี เพิ่งจะ มีใบแตกออกมา นี่คือข้อเสียของการที่ต้นผักหวาน ออกลูกนะคะ คืออันนี้ก็คือ ผักหวานตัวผู้ค่ะ ธรรมดาปกติ ต้นนั้นก็ต้นตัวผู้ค่ะ ของหนูจะไม่ค่อยไม่ค่อยมี ไอ้ต้นที่ออกลูกเยอะนะคะ ก็จะพาไปดูต้นที่ เขาออกลูก ตอนนี้ต้นเมล็ดผักหวานก็ เริ่มโตแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะ ก็มาดูต้นที่ ออกลูกแล้วก็โตแล้วนะคะ ลูกโตแล้ว ก็ ลูกผักหวานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นห้อยเหมือน เหมือนมะไฟ มันก็จะไปสุกราวๆเดือน กรกฎาสิงหาอยู่ช่วงช่วงนี้นะคะ นี่คือต้น ที่มันเป็นเพศเมียนะคะ ต้นเพศผู้ก็จะมีดอกแล้วก็ บานแก่ไปเลย ต้นนั้นก็ ออกลูก ผักหวานไม่ได้ต้องการพื้นที่เยอะนะคะ ปลูกเมตรคูณเมตรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็สามารถเก็บเอาลูกแบบนี้ ไปเพาะ พันธุ์ ต่อไปได้นะคะ นี่ค่ะ มาดูใกล้ๆ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นลูกแบบนี้ พอสุกเขาก็จะเหลืองเหมือนผลไม้ทั่วไปนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ก็ค่อนข้างดกทีเดียว ถ้าเขาออกลูกแบบนี้ก็คือต้องดูแลเขาดีๆนะคะ ไม่งั้นก็ เขาจะ ทยอยกิ่งตายไปทีละกิ่ง ถ้าเกิดว่ากิ่งเขาตายเราก็ต้อง ตัดออกนะคะ เพื่อไม่ให้เขาตายลงไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าผักหวานก็จะมี สองเพศนะคะ คือต้นตัวผู้แล้วก็ต้นตัวเมียนะคะ ต้นตัวเมียเท่านั้นนะคะที่จะออกลูก แล้วก็ถ้าเกิดว่าของใครออกลูกก็ ควรจะดูแลรักษาเขาด้วยการใส่ปุ๋ยให้ครบนะคะ ไม่งั้นต้นเขาจะทยอยตายทีละกิ่งนะคะ และสุดท้ายเขาก็จะ ตายไปเฉยๆนะคะ ค่ะ จบคลิปนี้แล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ